มีคนจะมาขอโทษคุณ คุณจะยกโทษให้เขาไหม คุณจะให้อภัยเขาไหม คนคนนี้ของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคนคนนี้ของคุณ เขาเคยทำผิดกับคุณ เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ เขาจะมาขอโทษคุณ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คุณจะให้โอกาสเขาไหม คุณจะยกโทษให้เขาไหม คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เรามาดูว่า คนคนนี้เขาขอโทษคุณจริงๆไหม5 ใบนะ คนคนนี้ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ คุณจะยกโทษให้เขาไหม ชาวธาตุดินประสบกันก่อนใต้สำรับ10 ดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้เวลานี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากมาย จากการที่เขาทำผิดกับคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เขาสำนึกผิด เขาไม่เคยมีความสุขเลย จากการเขาเดินจากคุณไป จากการเขาทิ้งคุณไป คนคนนี้เขามีความทุกข์มากมาย เขาอยากจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Ten of Swords เขาส่องคุณเวลานี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาส่องคุณตลอดเวลา เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมามากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงความหลังกับคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Two of Wands เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากมาหาคุณ เขาอยากมาขอโทษคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทาง คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางอย่างแน่นอน Nine of Swords ชาวธาตุลม เขามีเกณฑ์ที่เดินทางมาแน่นอน คนคนนี้เขาจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา จากที่ผ่านมาเขาเคยทำผิดกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณมีการงานมั่นคง คนคนนี้มีการเงินมั่งคั่ง เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ คนเก่าๆ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เวลานี้เขามีการเงินที่ดีมากๆ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดิน Emperor คนนี้คุณ คนของคุณเป็นคนทางไกล Emperor คนนี้ เขาอยากจะมาหาคุณนะ เขาอยากกลับมาจริงๆ คนคนนี้ เขาอยากมาขอโทษคุณนะ คุณยกโทษให้เขาไหม อยู่ที่คุณว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม คนคนนี้ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณมากๆนะ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาจะกลับมาขอโทษคุณนะ ชาวธาตุไฟเมษธนู เมษสิงห์ธนู เขายังคิดถึงคุณมากๆนะ เขาคิดถึงความดีของคุณ จากที่ผ่านมาเขาจากคุณไปทิ้งคุณไปเขาไม่เคยมีความสุขเลย10ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมเขามีแต่ความเจ็บปวดมีความเสียใจมากมายณเวลานี้เขาสำนึกได้เขาอยากกลับมาคุณนะ เขาจะกลับมาคุณนะคนคนนี้มาขอโอกาสจากคุณมาขอโทษคุณนะคนคนนี้คุณจะยกโทษให้เขาไหม